ฮารุมาเยี่ยมหมาย่า ใช่ครับ ที่เรา หากระโปรงไม่เจอ นี่กระโปรงเขา สาวรำวง
<laughs>
ชุดสาวรำวง
ฮารุ ชอบจริงๆเลยรถเข็นเนี่ย
ให้เดินเที่ยวเถอะยังไงก็ได้
นี่หมวกอันนี้เริ่มเหมือนคล้ายๆเป็นทางสไตล์แนวพม่านิดๆแล้วนะ
พม่า
ไม่เคยร้องเลยเนี่ยเขาอะ
นี่มันหม่องดีๆเลยเนี่ย
หม่อง
หม่องไหน
ขั้นหม่องขั้นหม่อง
ออกมาแล้วไม่เคยร้องเลยนะ
นี่มันหม่องไหน
ไงโบะ ไอ้เข่ง สบายสุดแล้ว ดูสิ คุณย่าทำอะไรกันคะ
ล้างหน้าแล้ว
ปิดหน้ามอง
มอง
ปิดหน้ามอง
โบมานี่โบมานี่
เอาละบ้านนี้เผากันมันละไปหนี หนี โอ้มะเดื่อร่วงหมดแล้ว แม่ทำอะไรกินได้เนี่ยมะเดื่อเนี่ยออกเยอะมากเลย ร่วงหมดละ
อาทิตย์ที่แล้วยังเต็มไปหมดเลยนะ
ใช่แดงๆเลย อารมณ์ดี
เอาเขามาขยาย
อุ่นหน่อยอุ่นแล้วมาผิงไฟตรงนี้มาผิงไฟ
อยากได้สัมผัสอากาศหนาวไม่อยากจะบ่นเหลือเกิน
เมื่อวานไม่ต้องเปิดแอร์เลยทีเดียว เย็นมาก ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอันสวัสดีค่ะ ฮัลโหลวันนี้ฮัลโหลมาดูคนงานเผาไฟ จับจับจับ จับ จับหรือยัง
รดน้ำต้นไม้กันเหรอ
ต้นไม้ค่ะฮารุช่วยรดอยู่ ดูต้นไม้บ้างสิลูก
หนูเอามือจับเลยเหรอลูก
อืม
คุณพ่อสอนงานช่วยคุณย่าตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหม
ใช่ใช่เรียนรู้งานไว้ก่อน
ตั้งแต่5 เดือนเลยเนาะ
5 เดือนเลย โตมาก็คล่อง
ว่าไงคะลูก
อะไรก็ได้หมดอะเราอ่ะ โคลนเลย